สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำรถก่อสร้างนะ ใช้ชื่อว่า Dino World ครับ ชุดนี้ผมเห็นภาพปกนี้มีอยู่หลายแบบนะ เป็นกรงขังสัตว์รถแมคโครแล้วก็รถไถด้วยนะอ่าแต่นี่ผมหามาได้แค่เป็นแบบรถดำเท่านั้นเอง หามาได้แค่แบบเดียว สีเดียวด้วยอ่าคล้ายๆกับชุดที่เคยแนะนำไปแล้วนะ ที่ว่ามันเป็นแบบแพ็คคู่นะครับ มันมีคันใหญ่ด้วยนะ ชุดนี้ไม่มีลานเหมาะเอาไว้ที่จะเล่นในกองดินกองทรายได้นะครับ ชุดนี้เป็นของเล่นแผงนะ ราคาก็เลยถูกกว่าที่แบบเป็นแบบแพ็คชุดอีกอ่าแบบวัสดุพลาสติกก็โอเคนะ เพราะว่าอ่าแข็งแรงทนทานระดับหนึ่งเลยอ่ะ อืมคือแต่ผมดูจากหน้าปกแล้วมีหัวไทรเซราทอปด้วยนะอ่าแต่นี้ผมหามาได้แค่แบบเดียวเอง เป็นของเล่นแผง หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ชุดนี้นะ ลองไปหาดูกันได้ อ่ะ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ